สวัสดีท่านุทุมมื้อน,นี้เ้าจะมาเบิ่งวิธีการรีดนมวัวในยามเช้าของชาวอินเดียในปัจจุบันเึ่งว่าคนอินเดียจะกินน้นํานมเป็นประจำในยามเช้าหรือว่าเขาจะส่งเห็ดน้ำกาแฟจ่ายหรือว่าจ่ายกินแต่ละมือเนอะอาะเนี่จะไปเบิ่งบางทีอาจจะได้รีดนมนมนะครับไปเลยมอร์นิ่งมอร์นิ่งบุญ นี่ตอนนี้เรากำลังลีดเลยตอนนี้โอ้นี่คือลีดนงัวเดเดี๋ยวจะลองลีดนำเพิ่งเบิ้งเดี๋ยวจะลองลีดนำเพิ่งเบิ้งเพิ่งเบิ้ง บุญแค่ไนะสักตาแห่นะในสักตาแห่แหบ่เหมือดลิตรชกจวกเป็นคู่แต่ละมือซิปลิตรแต่ละมือนะเทนนะเทนลิตรนะเอวีเดイ แซวครับเะเข,า,ขาต้องมัดขาไว้ก่อนเนาะมัดขาไว้ก่อนม,อมันจะบุดอิดมากป่าววาข้้ะะงหลังไปทข้งข้างวะเียเขียนข้างข้างหมดทา้างนัง้นบดอดอดร सातेरा खड़ा हैं हम्म बाली खड़ा हैं थोड़ा मिलना जब पूरा एकदिन हो बोलूं तो कैसा लगा खाली मचड़ी फसावा आवाज़ बोलूंगा इस तरीके में चलता हैं कौन चल रहा हैं यहाँ नहीं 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 यहाँ यहाँ वैसे ว่าุติดุนเดลีบแล้ต่นบ้กูารู้จีบรเฮ้ยโิลิดพูดแว่ละมืองวลยีดรมัดสี่เนาะนมาัวมีสีสจุกมีเตาเดียวสจุกเตาใหญ่ ดูดดดกกอาจจะเป็นสี่เตาะละมั้งบุหงฟ่ตกันเนาะบุเด้มีขมูเรืองงัวงัวนี่จะเป็นพันนมสลายคนเดียเลี้ยงอยู่ทุกเงินก็อยู่รมาองนีโตใหญ่นะเตบักใหญ่เตใหญ่ตาบักในะหญ่เะยเตใหญ่เลี่ยงไว้ ตีพลมให้เจ๋งบอกขี่งัวกระตักตม,ออมีแผ่นอยางพองแผ่มือนงูมันีเขาแพงงัวเขา Di sana. Kena try. Video. <laughs> ya. <Yeah. laughs> okay, take video nah. Okay. Ah. Ha. this this way nah. Satu dulu. <laughs> oh. Uh mm huh. -hmm. Oh, big leaf. ก็แล้วก็แล้วแต่นะห้ามโอเคโอ้โหเฮ้ยเดียว มันบอกง่ายนะพี่น้องเลยเบิ่งเราเฮ็ดง่ายๆนะมันบอกง่ายนะเราเอาหัวมือจุกจุกแล้วก็ดันจุกดันจุกดันแบบลีดเลยนะดึงตัวจากตั้งทงเป็นลีดๆลงไปลีดลงไปลีดลงไปปลุกสานานบันไมง่ายไนะเราเป็นเราเฮ็ดคือไวแต่ว่า อันนี้ก็อธิบายความรู้สึกว่าได้ตะลึงเนาะมันนุ่มๆเหนียวๆเนาะนุ่มเหนียวๆ เปิดฟองเลยนมนมนเป็นฟองเอาลิตรแต่ละมื้ออันนี้แม่น10ลิลตร Only in t h มอร์นิ่งนะ No e v e นิ่งซุบะไหนซุบะอี e n i n g 5 o'clock Oh 5 o'clock y e ลยลิตรตอนเช้าลิตรตอนเช้านี่แม่7โมงลิตรตอนแรง ห้ามงเซาห้าลิตรแรงห้าลิตรเป็นสิบลิตรเขาขายตุ๊กหนึ่งกับลิตรละหลายนะลิตรล,ละห้าสิบลิตรละร้อยไปเลยถอดสายเจอวันดีดน,นี่เขาจะใส่เตาอันนี้น,นี่กอยู่ นี่แหละอยู่หลังวัดลาวพุทธคยานาครข้างข้างนะอยู่หน้าเลยแหละม่ได้ว่าหลังตามยามเสากระสมีนกมีนูหลายอย่างปลาพักบงซัมซิกินอันนี้ก็ปลาผือครับมีหลายทั้งหลังวัดมีหลายปาลาผือเดชพายยางอ๋อไม่ทำนี้จบไปนั่นกับแมนการลิดนมกัวพี่น้องที่ เป็นเรื่องปกติอยู่ในอินเดียเนาะเขาก็ชิรีดนั้น,นี่กันทุกเฮือนกินตอนสาวตอนแรงนะแล้วแต่งัวใหญ่งัวน้อยแต่บางงัวนี่เป็นงัวพันนมโดยเฉพาะเขาก็สิรีส์สาวแรงรีส์สาวแรงจนนมงัวมันจุดใหญ่ขึ้นพูดแล้วเขาก็บบอมลุงอาหารหัวอาหารนั่นนี่แนะ่กินหญ้อกินหญ้า,ญาที่บดแนะ่กินหัวอาหารแนะ่ป้าสิว นอนดึกนะและ้วก็บางมือบางอย่างนี่ตอนโควิดมานักๆบางอย่างนี่เขาบริลีดเนาะปะมันอยู่สื่อบุรีดนมออกมาสองสามมื้อบางมันห,อออออห้องอกอางอกอางมันคือสิเจ็บนะคือสิประมาณคนนั่นแหละอารมณ์ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ถ้าไผรมักหรือว่ายัางไงก็อย่าลืมกด subscribe กด ไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนั่นนี่ให้ขน้อยเด้อมืนนี้ก็ขอจบคลิปรีวิวการลีดนมงวัวแต่เพียงเท่าน,นี้สำหรับมือนี้สบายดีพี่น้อง